เร็วเกิน
เฮ้ย
มาดูแมวห้องพี่ดีกว่า
เฮ้ย
<laughs>
ไอติมไปกินไอติมกันเปล่าตีสามไปกินไอติมกินไอติมกัน กินเปล่า เฮ้ยสรุปมึงจะไปกินไอติมกับกูไหมเนี่ยเฮีย โอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรกูไม่ค่อยชอบเลย
เอ้าเมื่อกี้เนี่ยมึงบอกจะชวนกูไปกินไอติมร้อนไง
ไอติมอุ่น <laughs> อย่าเรียกถูกไอติมอุ่น
เออไอติมอุ่น ต้องแกะเปลือกว่าแกะเปลือกไหมเปลือกเปลือกคุ้มอยู่ไหมต้องแกะเปลือกว่า
ฮะ ไม่มันมันมันไม่ต้องแก่แล้ว
ไม่ต้องแกะแล้วด้วย
มันปอกมาตั้งนานแล้ว
โอ้โหมันบอกมาตั้งนานแล้วด้วย
มันรอมันรออยู่
มันรออยู่มันรออยู่ อร่อยปะอร่อยปะ กินที่ไหนกินที่ไหนกินที่ไหนคอนโดวะไปคอนโดให้กูไปคอนโดมึงวะ
ฮะ ห้องพี่เลย ใช่ใช่ขึ้นมา
ไปคอนโดมึงเลยใช่ไหมตอนตอนกี่โมงให้ไปตอนกี่โมง
เออคอนโด ตีสามตีสาม
กินไอติมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อร่อยไหมอร่อยไหม
เฮ้ยอร่อย
อร่อยเหรอมึงเคยแดก
เออ
มึงเคยแดกอะ
ไม่เคยแต่กูเคยให้คนอื่น
แม็กแมกนัมแมกนัมกับไอติมที่มึงกำลังชวนไปกินอันไหนอร่อยกว่ากัน
ของกูอร่อยกว่าเยอะพ่นน้ำด้วย
โอ้โห คนน้ำได้ด้วยมันมีสอดไส้ครีมข้างในใช่ไหม
มีฟังก์ชันลาวาเคยกินไอติมวอลาวาปะ
อ๋อลาวาไอติมลาวา
ยิ่งกว่านั้นอีกยิ่งกว่านั้นอีก
นี่ต้องล้วงเลยใช่ไหมล้วงใช่เลยใช่ไหม
อันนี้อันนี้ออนเซ็นไอติมออนเซ็นไงมันจะลาวามันเย็นไงอันนี้มัน
อ๋อ นี่
เออ
คือคือคือต้องล้วงเลยใช่ไหม มันหมายถึงว่า
ไม่ต้องล้วง
ยังไงมันคือแบบแบบล้วงล้วงหยิบไอติมขึ้นมาแกะเข้าใจป่ะเออ
เออล้วงเหยียบไอติมและพอ กินไปสักพักนึงมันจะแบบปิดปิดปิดออก
โอ้ปิดปิดปิดออกโอ้ ไอ้ควยจากไรพอพอพอจบคลิปจบคลิป
ไอ้เหี้ย